ท่านอาจารย์คะสำหรับคนที่ป่วยไข้ไม่สบายเนี่ยค่ะอยากจะทราบว่าเรามีบทธรรมะอะไรโดยเฉพาะไหมคะที่จะให้เขาใช้ไว้ประจำตัวที่เป็นพระสูตรที่พระพุทธองค์ได้ตรัสถึงการเจ็บไข้เราจะได้มีหลักในการคิดและก็ช่วยทำให้เกิดประโยชน์กับทั้งอาการป่วยไข้แล้วก็ทางด้านอื่นๆด้วยค่ะ
นี่แหละอยู่กับลมนี่แหละ
อ๋อเหรอคะ
<laughs> อยู่กับลมหายใจพระองค์ตรัสว่ากับคนเจ็บป่วยไข้เนี่ยก็จะมีอยู่หลายมุมเช่นว่าธรรมะห้าประการการพิจารณาความไม่งามของกายพิจารณาอาหารเป็นปฏิกูลวางความพอใจในโลกทั้งปวงเห็นความไม่เที่ยงในสังขารมรณะสัญญาอันเขาตั้งไว้ดีแล้วในภายในคิดเรื่องตายให้มากนะ
ค่ะ
นี่คือธรรมะห้าประการถ้าคนเจ็บป่วยไข้หรือทุพพลภาพไม่ห่างจากห้าประการเนี่ยผลที่หวังได้คือพระอรหันต์ในปัจจุบันแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ให้เขามีสติสัมปชัญญะรอคอยการตายแล้วพระองค์ก็บอกมีอย่างไรก็คือเจริญสติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสี่พระองค์อธิบายด้วยอะไรด้วยลมหายใจรู้ลมหายใจอย่างเดียวแค่นี้อานาปานสติเพราะนั้นกลับมารู้ลมหายใจก็จบแล้วจนนาทีสุดท้ายของชีวิต